กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะก็มากันหรือยังฮะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็อย่าตกใจนะครับสำหรับงานวันนี้นะฮะก็เป็นในส่วนของการเคลือบแก้วรถ maintenance maintenance รถเคลือบแก้วนะครับ ที่ทำไปแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะครับที่ อยู่ที่ร้านเรานะครับ ถ้าคันไหนนี่ลูกค้า ได้รับการฝากฝังหรือดูแลมาเนี่ยนะครับ จะบอกได้เลยว่ารถคันนั้นนะจะมีความสวยงามตลอดเวลานะครับอย่างเช่นคันนี้นะครับอ่าเราพาไปดูคันนู้นก่อนนะครับสำหรับคันนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ แปด นะสีแดงคันนี้นะฮะได้รับการดูแลตลอดเวลานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกการเคลือบแก้วนะครับ ไม่ได้เป็น ไม่ได้จบเพียงการเคลือบแก้วการดูแลนะฮะ การดูแลรถไม่ได้จบเพียงการเคลือบแก้วเท่านั้นนะครับ ก็จะต้องมีการดูแลต่อเนื่องด้วยนะครับ อย่างคันนี้นะฮะออกมาเช็ดบ้าง ดูแลทำความสะอาดบ้างนะครับ แต่ก็คันนี้ครับสำหรับที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นรถ Ford Mustang นะครับของคุณบีนะครับเมื่อกี้เป็นน้องบี อันนี้เป็นคุณบีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นของน้องบีนะฮะก็คันนี้เป็นรถที่เคลือบแก้วไปจากร้านเรานั่นแหละนะฮะแล้วก็มา maintenance ประจำจะบอกว่ามามา maintenance ค่อนข้างประจำมากๆนะครับ กับรถคันคันหนึ่งนะฮะหลังจากการที่เคลือบแก้วเข้าไปแล้วเนี่ย ลูกค้านะครับ หลาย ๆ คนจะถามว่า ทำอะไรอีกนะครับ มีอะไรทำบ้าง นี่คือ นี่คืองานของเราครับ หลังจากการเคลือบแก้วไปแล้วนะครับ ไม่ได้จบเพียงแค่นั้นนะครับรถรถที่ต้องใช้งานรถที่ใช้ประจำนะครับ ก็จะต้องมีริ้วรอยบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ริ้วรอยพวกนั้นนะครับ ทางลูกค้าเองอ่ะบางท่านบางท่านบอกเลยว่าบางท่านเนี่ยก็สามารถ กำจัดออกได้เองด้วยตัวเอง แต่หลายๆท่านนะครับ ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ และเรื่องการดูแลรักษาเนี่ยบางท่านก็อาจจะ มีความรู้ความเข้าใจนะครับ ที่ไม่เหมือนกับหลาย ๆ คนที่ดูแลรถเป็นจริง ๆ อย่างคันนี้นะครับเป็นเพียงการ maintenance รถ ที่กลับมาให้เราทำเท่านั้นนะฮะหลังจากที่เคลือบแก้วไปแล้วคันนี้น่าจะประมาณสามปีแล้วเนาะสามปีแล้วนะครับ น้องบีนะฮะดูแลรถคันนี้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ทำไปตั้งแต่เริ่มต้นครับของแต่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น part รอบคันนะครับล้อแม็ก ปั๊มเบรกนะฮะแต่สิ่งที่ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือการดูแลเอาใจใส่ของท่านลูกค้านะครับที่ยังมีให้เหมือนเดิมเพราะนั้นรถยังคงเงาเหมือนเดิมไม่ว่าสภาพของของแต่งรอบคันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนก็ตามนะครับอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่ร้านเราเนี่ยจะมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะมากนะฮะที่ดูแลเอาใจใส่รถนะครับสำหรับรถคันหนึ่งไม่ได้จบเพียงการเคลือบแก้วเท่านั้นนะฮะหลังจากการดูการเคลือบแก้วเสร็จแล้วเราจะมีการดูแลแบบต่อเนื่องนะครับซึ่ง การทำงานเหล่านี้นะครับเราจะเป็นคนทำให้กับลูกค้าเองนะครับทุกทุกครั้งที่เข้ามานะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ปกตินะนะฮะสำหรับคันนี้ maintenance อยู่ที่เจ็ดร้อยบาท ถูกมากบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับสำหรับการ maintenance รถคันหนึ่งที่ออกมาเงาเหมือนกับการเคลือบแก้วใหม่อีกครั้งนะฮะอันนี้ก็ขอบอกเลยว่าคุณภาพของเรานะครับไม่ได้หยุดเพียงการเคลือบแก้วเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นงาน maintenance ก็ตามหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นส่วนของ detailing นะครับทำเต็มที่นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ขอชมเลยทีเดียวนะขอชม ชมลูกค้านะครับไม่ชมไม่ชมตัวเองนะลูกค้าดูแลรถดีมากนะครับรถเป็นรถสีดำจะบอกไว้เลยว่าคนที่ออกรถสีดำเนี่ยใจต้องถึงนะฮะใจต้องถึงคือจะต้องยอมรับได้กับการที่รถมันจะมีรอยบ้างนะครับแต่นะครับสำหรับการดูแลที่เราอาจจะไม่สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับก็ต้องปล่อยให้ร้าน detailing นะครับร้านนั้นๆเป็นผู้ดูแลหรือว่าเอาเอาที่ใกล้บ้านก็ได้นะครับสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสุดจริงๆนะครับกับรถที่เข้ามาทำการ เคลือบแก้วแล้วกลับมา maintenance นะครับรถก็จะดูแลทำความสะอาดง่ายอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณน้องบีมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็สนับสนุน กันมาโดยตลอดนะครับ ในส่วนของรถนะครับหลายๆคันนะที่ที่เรามาที่อยู่ที่ร้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถที่อันนี้อันนี้รถ อาร์ เอ็กซ์ แปด อีกคันหนึ่งนะที่อยู่กับร้านตลอดนะครับคันนี้จำหน่ายนะอันนี้จำหน่ายบอกไว้ก่อนอันนี้ซื้อมาขายอันนี้ของที่ร้านก็บอกได้ว่าไม่ได้ขี่เลยนะครับและมีความสวยใสตลอดนะครับอย่างที่เห็นนะครับสวยงามมากพามาดูกล้องหน้าเล็กน้อยจะได้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ ฟืบ อ่าอันนี้มาอยู่ที่เดิมนะครับนี่ก็เป็นรถที่เคลือบแก้วไปแล้วเช่นกันนะครับมีความเงาใสตลอดนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ อาร์ เอ็กซ์ แปด นะครับจะบอกไว้เลยว่าคันนี้นี่ โคตรสวยนะครับแล้วก็สภาพดีๆนะครับยังมีอีกหนึ่งคันนะฮะที่จะให้ดูก็แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเป็นพอน้ำจิ้มนะครับว่างานของเรานะครับถ้ารถคันไหนอยู่ที่ร้านเราคันนั้นต้องเงาคันนั้นต้องสะอาดคันนั้นต้องสวยนะครับเหมือนกับรถคันที่ลูกค้ามาคันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้คงต้องเอ่อขอจบการรายงานสดกันแต่เพียงเท่านี้สำหรับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้นะครับมิกกี้ยินดีให้บริการให้คำตอบทุกๆคำตอบที่มีคำถามลูกค้าอยากถามอะไรผมจะตอบให้ได้นะครับวันนี้มิกกี้ อ่ะเฉพาะเรื่องเคลือบแก้วนะครับวันนี้วันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ